ทำ Presentation แบบไม่ง้อ powerpoint ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Canva นะคะ จากนั้นกดไปที่ Presentation ค่ะ เลือกทั้งหมดนะคะ เราจะมาดูเทมเพลตทั้งหมดกันนะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะกดเลือกไปได้เลยนะคะ ที่เป็นมงกุฎนะคะก็จะเป็นแบบโปรนะคะ แบบเสียเงินนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังอยากใช้แบบฟรีอยู่นะคะ ก็จะแบบไม่มีมงกุฎนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบฟรีนะคะ อันนี้เราจะเป็น Presentation บริษัทนะคะ เป็นการแนะนำบริษัทนั่นเองนะคะเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ตัวอักษร ตัวหนังสือ ฟอนต์ต่างๆนะคะ รูปภาพสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวอย่างให้เราแล้วนะคะ เราก็แก้ไขปรับปรุงนิดหน่อยให้เป็นของเราเองนะคะ แล้วเพื่อนๆมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะกดบวกเพิ่มเข้าไปได้อีกนะคะ กดที่คำว่าข้อความค่ะ สามารถเพิ่มข้อความเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดที่คำว่าองค์ประกอบนะคะ ก็สามารถที่จะหารูปภาพต่างๆนะคะใส่สัญลักษณ์ รูปทรงต่างๆได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นการอัปโหลดรูปภาพลงไปนะคะ เพิ่มรูปภาพลงไปใน Presentation ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปตามๆกันนะคะ